ขั้นตอนการบันทึก Budget ผ่าน Excel ด้วย Carmen Add-in ให้เราเปิดไฟล์ Carmen Workbook ขึ้นมา แล้วทำการล็อกอินให้เรียบร้อย ตรวจสอบข้อมูล Business Unit ว่าถูกต้องแล้วหรือไม่ก่อนที่จะเริ่มใช้งาน จากนั้นให้เปิดชีตที่ชื่อว่า Budget Import บนหน้าจอจะแสดงคอลัมน์ที่สามารถใช้งานได้ และแสดงเครื่องหมายสัญลักษณ์ดอกจันสำหรับคอลัมน์ที่ห้ามมีค่าว่าง ขอยกตัวอย่างการบันทึก Budget ของรายได้ค่าอาหาร โดยเริ่มต้นด้วยการกำหนดปีที่จะบันทึก Budget จากนั้นกำหนด Revision ในกรณีที่เป็น Budget หลักให้กำหนดเป็น ศูนย์ Department Code คือรหัสแผนกตามผังบัญชีในระบบ Account Code คือรหัสบัญชีที่ต้องการบันทึกข้อมูล Budget Account Code Description คือชื่อของ Account Code ซึ่งระบบจะแสดงชื่อให้เมื่อมีการบันทึกข้อมูล Account Code เรียบร้อยแล้ว จากนั้นทำการกรอกข้อมูลมูลค่าของ Budget แต่ละแผนก และข้อมูลมูลค่าของ Budget แต่ละ Period ตั้งแต่ Period หนึ่ง ถึง Period สิบสอง ถัดมากด Refresh เพื่อให้ระบบคำนวณตัวเลขหรืออัปเดตข้อมูลให้ใหม่อีกครั้ง ก่อนที่จะ Import ข้อมูล ในกรณีที่ต้องการบันทึกข้อมูล Budget แยกตาม Market Segment และ Milk Period ก็สามารถบันทึกรหัสลงไปในช่อง Market Segment และ Milk Period ได้เลย เมื่อตรวจสอบตัวเลขครบถ้วนแล้ว สามารถกดปุ่ม Import to Budget ระบบจะแสดงหน้าต่างหรือแสดง Information Success ให้เราทำการกดโอเค เพื่อเสร็จสิ้นขั้นตอนการ Import Budget ผ่าน Excel